ง่ายมากใครๆก็ทำได้ ถ้าใช้สูตรนี้จะมีปุ๋ยใช้ได้ไม่จำกัดสูตรขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ใช้ทำน้ำหมักได้ทุกชนิด ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่ากับแบ่งปัน กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในคลิปต่อไปครับ ไปดูคลิปกันเลย วิธีการนี้ง่ายมาก การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก แค่เตรียมถังไว้กับหัวเชื้อแล้วก็ข้าวสุกนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ประมาณ 200 ซีซีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้าวสุกข้าวเย็นข้าวที่เรากินเหลือ จะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวได้หมดเลย ขั้นตอนก็คือ เราก็เทข้าวที่ไปเป็นอาหารหัวเชื้อของจุลินทรีย์ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งไว้ให้ไก่นะครับ ก็เทลงไปนะครับ จากนั้นก็เปิดน้ำใส่เลย ขยำขยำข้าวได้ยิ่งดีเลยนะครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับ ประมาณครึ่งถัง หรือว่าระหว่างใส่น้ำก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นเลยนี่นะครับ พอได้น้ำปริมาณครึ่งถังตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวอีก 7 วันเรามาดูกันว่าจุลินทรีย์จะเจริญเติบโตไหม มันจะเกิดฝ้าขึ้นมานะครับ บนผิวน้ำ ถ้าเราจะเพิ่มปริมาณน้ำเราก็เติมอาหารเพิ่มไปอีกนะครับ ก็เพิ่มปริมาณน้ำให้เต็มถังที่หมักได้เลย หรือว่าถ้าใครมีน้ำซาวข้าว ก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะครับ มีรำละเอียดใส่เพิ่มลงไปได้เลย แค่นี้เราก็จะมีจุลินทรีย์ไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ จนกว่าเราจะขี้เกียจขยาย จนกว่าเราจะขี้เกียจเพิ่มอาหารให้เขานะครับ ง่ายมากครับในการขยายจุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์จาวปลวกสามารถนำไปทำจุลินทรีย์สูตรน้ำหมักต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นหัวเชื้อได้เลย เช่นน้ำหมักหน่อกล้วยอะไรต่างๆ ครับ น้ำหมักปลาก็ใช้ตัวนี้ได้ ย่อยสลายได้ไวมากนะครับ ประมาณนี้เลย จากนั้นปิดฝาตั้งไว้ในร่มนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์เจริญเติบโตเต็มแล้วครับ
ตัวนี้เป็นวิธีการขยายจุลินทรีย์ที่สำหรับใครที่มีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับ พอครบ 1 อาทิตย์หรือ 7 วันขึ้นไปก็จะเป็นฝ้าสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าอยากเพิ่มปริมาณน้ำก็เติมน้ำเติมอาหารไปได้เลยนะครับ ส่วนวิธีใช้รายละเอียดต่างๆ จะลงไว้หน้าโพสต์ให้นะครับ วิธีทำเป็นหัวเชื้อก็เคยลงไว้แล้วนะครับ ลองค้นดูในช่องหรือในเพจได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ